ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าวิธีคิดและวิสัยทัศน์ บางทีต้องผูกพันกันยาวนาน มองโลกกว้าง มองให้ไกล ไปให้ถึง คุณณรงค์ศักดิ์ คุณณรงค์ศักดิ์เป็นคนมองโลกไกล มองไกลมากเลยนะ วิธีที่จะทำงาน จะอยู่ตรงไหนได้ จะทำตรงไหนได้ จะทำตรงไหนดี มองการไกลมากเลย มันต้องมีที่ มันต้องมีทีม มันต้องมีทางและมีทุน คุณณรงค์ศักดิ์มองไกล เอ๊ะ จะมีที่ตรงไหนนะ จะทำธุรกิจเกี่ยวต้องหาที่ จะหาที่ยังไง มีที่ มีทาง คือต้องมีปัญญา จะเอาอะไรมาขายกับเขา จะเอื้ออาทรกัน จะผูกพันกัน มีทาง มีทีม ต้องมีคนหลายๆคนเป็นทีม ช่วยกันบริหารดังกล่าวแล้ว และมีทุนดังกล่าว คุณณรงค์ศักดิ์ คุณณรงค์ศักดิ์ เป็นคนที่มีวิธีคิดและวิสัยทัศน์ดังกล่าว เป็นแบบอย่างแบบแผนแบบฉบับได้ มีที่ ที่ที่เราจะดำเนินการ มีตรงไหนบ้าง จะทำไงที่มาแล้วเป็นชัยภูมิที่ดี มีทาง มีสติปัญญาอย่างไงบ้าง วิธีการรู้ความคิดของเขาไหม คนที่จะมาเสียเงินให้เรา เราก็ต้องมีอัธยาศัยใจดีกับเขา เมตตากับเขา มีทีม ทีมที่ทำงานห้าคน มีอัธยาศัยยังไงบ้าง จะค้าจะขายกันยังไง และมีทุนในการดำเนินการดังกล่าว ขอวิธีคิด มีที่ มีทาง มีทุน มีทีม ของคุณณรงค์ศักดิ์ ไตรมิตรพระเครื่องขอให้เจริญรุ่งเรืองโดยประการทั้งปวงด้วยเทอญ